สวัสดีครับ พวกเราทีมงานพ่อเนื้อหอมฟิชชิ่งนะครับ วันนี้ก็ออกหมายกันนะครับ หมายที่เรามาตกวันนี้ก็จะเป็น หมาย ป่าโมกนะครับ อ่างทองเนาะแพที่ผมมาลงวันนี้ก็จะเป็นแพลุงพิมพ์นะครับ วันนี้ก็ทีมงานแล้วก็มากันแค่2คนนะครับ เนื่องจากคนอื่นติดภารกิจเนาะ ก็จะมีผมนะครับพี่ร่ำนะครับ แล้วก็ อาจารย์นุ้ยนะครับอนุรักษ์ สำหรับหมายวันนี้ก็เป็นแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ ในส่วนที่เดี๋ยวผมจะ ถ่ายให้ น้าๆได้ชมแล้วกันนะครับ ว่าเป็นแม่น้ำเจ้าพระยาในส่วนที่แยกออกไปเป็นคลองน่าจะคลองโผงเพงนะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ก็จะเป็นเหมือนปากน้ำเลย เหยื่อที่ใช้วันนี้ก็เหมือนเดิมครับ ก็จะเป็นเหยื่อ ลำขนมปังนะครับ ทั่วๆไปเนาะผสมมาตกปลาเก็ดนะครับ แล้วก็เหยื่อนะครับ สดไม่อดตายนะครับแมลงสาบขาวนะครับ แม่เนื้อหอมของเราเหมือนเดิม นะครับ แมลงสาบขาวผมก็จะลองเอามาเทสตกเหมือนเดิมอ่ะหลังจากที่ครั้งที่แล้วเราพลาดมาจากที่ บางไทรเนาะที่ผมจะตามล่าปลาแดงครับ ตามหาปลาแดงเนาะซึ่งไม่ได้ตัวนะครับ ได้จะเป็นปลาขยงปลาสังกะวาดเนาะ นี้ผมก็เลยจะลองขึ้นมาหน่อย จากที่เราอยู่ แถวบางไทรผมก็เลยจะขึ้นเหนือขึ้นมาหน่อยนึงมาลองโซนป่าโมกดู นะครับ ว่าเราจะหาปลาแดงเจอหรือเปล่านะครับ ปลาเนื้ออ่อนน่ะ ซึ่งก็ยังไม่รู้นะครับ ว่าตอนนี้ฝูงเฟิงไปอยู่ไหนกันหมดเนาะช่วงนี้ตามไล่ล่าไงก็ยังหาไม่เจอนะครับ ก็ต้องบอกกันอย่างนี้นะครับ ว่าพวกผมก็มือใหม่นะครับ ในการตกปลาแดงปลาน้ำเงินเนาะเพียงแต่ว่าอย่างที่บอกครับ เราเพาะผสมเหยื่อ พอเลี้ยงกันเองนะครับแมลงสาบซึ่งก็ มีจำนวนพอสมควรนะครับ ที่พอจะแบ่งปันให้ นะนะครับ เพื่อนๆนักตกปลานะครับ เราได้ลองเอาไปใช้กันดูเนาะ แต่ตัวผมเองก็พยายามจะออกมาเทสเรื่อยๆนะครับ ว่าหมายไหนมีตัวไม่มีตัวแล้วก็ทำคลิปให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ เพื่อนๆนาๆได้ชมกัน โอเคครับยังไงเดี๋ยวตอนนี้ก็อาจารย์นุ้ยกำลังประกอบเบ็ดอยู่เนาะเดี๋ยวรีบประกอบเบ็ดแล้วลองรีบตีเหยื่ออะไรดีกว่าเพราะมาถึงตอนนี้ก็ประมาณสัก2 โมงกว่าแล้ว2 โมงเช้านะครับ ลมโชยๆเลย ลม เย็นสบายนะครับ เดี๋ยวจะลองดูแล้วกัน นะครับยังไงก็ฝากนะครับนาๆทุกท่านนะครับ ช่วยติดตามด้วยแล้วกันนะครับ ผมโอเคครับฝากติดตามด้วยครับ นี่นะครับก็เป็นบริเวณหน้าแพนะครับ เป็นแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ โซนป่าโมกเนาะ แพที่เรามาลงกันอย่างที่บอกนะครับ ชื่อว่าแพลุงพิมพ์นะครับ อย่างที่เห็นตรงโน้นนะครับตรงโน้นจะเป็น คลองโผงเพงนะครับ แยกไปตรงโน้นนะครับ แล้วบริเวณนี้ด้านซ้ายมือเรานี่ ก็จะเป็นในส่วนของแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ ผมก็เลยคิดว่า ลองดูแพที่อยู่ตามปากคลองดูนะครับเผื่อจะมี ได้อะไรแปลกๆเนาะ ก็เราลองเลือกแพลุงพิมพ์ก่อนละกันที่จะ มาเทสดูนะครับ ว่าจะมีผลงานหรือเปล่า นี่ครับ ก็จะประมาณนี้เนาะ ถ่ายหน้าแพให้เพื่อนๆนาๆได้รับชมก่อนนะครับ หมายก็สวยอยู่ครับลมเย็นๆเลยโอเคครับ เดี๋ยวนี้ประกอบเบ็ดก่อน โอเคครับเดี๋ยวเรามาดูการเกี่ยวเหยื่อนะครับนี่ครับเหยื่อของเรานะครับเป็นเนื้อหอมนะ ทีมงานเราเพาะเองนะครับ แล้วแต่เลยนะครับว่าจะเกี่ยว จากก้นมาหัวหรือจะหัวมาก้นเอาจริงก็ไม่ตายตัวครับแต่พวกผมเกี่ยวจาก ตูดมาหัวนะครับประมาณนี้ นี่ครับการใช้งานง่ายครับนี่ครับแล้วก็ตีได้เลยครับ <laughs> ง่ายๆครับ ตั้งแต่ เช้ามาเราตีลงไปก็ได้หลายตัวแล้วนะครับวัด ได้บ้างติดบ้างวืดบ้าง แมลงสาบขาวนี่ได้ปลาหลากหลายครับ ไม่จำเป็นจะต้องเป็น ปลาแดงปลาเนื้ออ่อนอย่างเดียวครับสังกวาดปลากดปลาขยงปลาตะเพียน ที่ผมตกมานี่กินทุกปลาเลยนะครับสวายเทโพนี่ แต่ผมพาไปดูผลงานนะตกมาประมาณสัก3 ชั่วโมงครับ ก็พอได้ครับผลงานนะ นี่ครับ ส่วนใหญ่ก็เป็นพี่สังขวาสเราครับเนี่ยกินแมลงสาบขาวทั้งหมดเลยครับเนี่ยตะ พงตะเพียนเนี่ย นี่ครับ <laughs> ใช้ได้ผลจริงครับถ้าใครเคยใช้จะรู้ดีเลย โอเคครับเดี๋ยวฝากติดตามด้วยครับเดี๋ยวผมจะมารีวิวแพให้ชมนะครับว่า แพ ของลุงพิมพ์เนี่ย เป็นแพลักษณะยังไงนะครับ เข้ามานี่เลยนะครับ ขึ้นแพมาก็ มีนะครับโซนนี้ก็จะเป็นโซนที่สามารถทำครัวได้เนาะครัวเล็กๆได้นะครับ มีหม้อ มีเตานะครับมีเตาแก๊สปิกนิกนะ ครับมีให้นะครับมีเตาสำหรับเตาถ่านให้นะครับโซนไม้กงไม้กวาดเนาะ ส่วนนี้ก็จะมีซิงค์นะครับ ค่อนข้างครบเลยนะครับ แพที่ผมลงนี่เป็นแพหนึ่งนะ นี่ครับมีจานชามให้พร้อมนะครับ สามารถทำ กับข้าวนะครับกินกันเองได้เลยนะ บริเวณนี้ก็จะมีโต๊ะนั่งนะครับ เป็นโต๊ะนั่งมีพนักยาวๆเลยนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของกระติกน้ำร้อนให้นะครับหม้อหุงข้าวเนาะ ครับก็ถือว่า นี่ครับด้านนอกก็จะเป็น โต๊ะนะครับนั่งชิวๆได้นะครับกินข้าวได้นะครับนั่งดูเบ็ด ชมวิวอะไรได้นะครับ ก็คือแพเนี่ยสามารถผมมองแล้วมาเป็น10 คนก็ได้นะครับ นี่ผมก็ ตีเบ็ดกันอยู่นะครับ นี่ครับอาจารย์นุ้ยครับ ด้านนอกก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวผมพาไปดู ในส่วนของห้องน้ำนะครับคือแพทุกแพตอนนี้มีแอร์หมดนะครับ ในส่วนของห้องน้ำนะครับก็ เป็น ชักโครกนะครับ มีฝักบัวนะ ก็ถือว่าดีเลยนะครับต่อน้ำประปาจากข้างด้านบนลงมานะครับผม ก็ถือว่า ยังดีอยู่นะครับสำหรับแพ แกก็น่าจะทำมาหลายปีแล้วแหละ แต่ในส่วนรวมที่ผมไปแพตกปลามาหลายๆแพก็ถือว่า ยังดีอยู่ครับ ทีนี้เดี๋ยวมาดูในส่วนของห้องนอนกัน ครับผม แพก็ค่อนข้างกว้างนะครับ มาเป็นครอบครัวได้สบายเลยนะครับ 7-8 คน 10 คนก็มาได้ ในส่วนของห้องนอนนะครับ นี่ครับก็จะเป็นเตียงเนาะ2เตียงนะครับ ก็นอนได้นะครับถ้าคนเยอะก็นอนข้างล่างก็ได้ ด้านในนี้มีพัดลมให้นะครับ มีแอร์นะครับ มีทีวีเนาะ แต่ส่วนใหญ่ก็ไม่ได้ดูกันหรอกเดี๋ยวนี้เราก็เล่นแต่มือถือกันแหละ นี่ครับก็ถือว่าดีนะครับสำหรับห้องพักนะครับมีชิดดีนะครับ กันลมกันฝนได้ดีทีเดียวอะ ถ้ามีเพื่อนๆน้าๆนะครับนักตกปลาท่านไหนสนใจเนาะ ก็ลองมาติดต่อดูได้นะครับ พิมพ์ไปใน Google ก็ขึ้นแล้วครับแพลุงพิมพ์นะครับผม ป่าโมกนะ ยังไงผมก็ รีวิวให้ดูแล้วกันว่าประมาณนี้เนาะสำหรับคนที่อยากมานะครับที่อยากจะทดลองมาตกดู ประมาณนี้ครับ ครับสำหรับน้าๆนะครับเพื่อนๆนะที่จะมาตก ปลานะครับที่แพบริเวณ แม่น้ำเจ้าพระยาป่าโมกอ่างทองนะครับ มันอุปสรรคนะครับผมมองผักไม่ค่อยมีหรอกแต่อุปสรรคใหญ่เลยนะครับจะเป็น ของที่ผมมาแต่ละทีนะครับแต่ละแพเนี่ยที่จะเจอตลอดก็คือ เป็น คนบริเวณคนพื้นนะครับคนแถวนี้แล้วมั้ง เขาจะลงข่ายนะครับลอยข่ายเนี่ย จะลอยข่ายนะครับเนี่ยที่ตรงไกลๆตรงนู้นนะครับก็คือเรือลอยข่ายนะเดี๋ยวผมจะซูมให้ดู เนี่ยเห็นทุ่นข่ายไหมครับ เนี่ย ทุ่นข่ายนะครับนั่นนะก็จะ มีเรือฮะ น่าจะเป็นคนละแวกนี้แหละ ก็คือเขาจะลอยข่ายมานะครับเนี่ยจะมีอย่างเงี้ยเยอะมากเลยครับ คือเป็นอุปสรรคมากเลยนะสำหรับ ถ้าเราจะมาลงแพตกปลา เพราะว่าอะไรครับคือบางคนเราบอกเขานะครับให้ลอยห่างออกไปจากแพหน่อย เขาเข้าใจครับแต่บางคนนะครับผมพูดได้เลยนะ ถ้าคนไหนหัวร้อนนะครับเจ้าอารมณ์นะ ผมว่าเดี๋ยวมีปัญหากันแน่นอน แต่ทีมงานพวกผมก็อาศัยอดทนเอา เพราะว่า ก็คือเราตั้งใจจะมาตกปลาเนาะแต่เขาก็ทำมาหากินของเขาอะแต่ทีนี้อย่างที่เห็นในกล้องนะครับเพื่อนๆเห็นในคลิปเนี่ย ก็คือแม่น้ำกว้างนะครับแต่ผมก็ ไม่เข้าใจนะว่าทำไมเขาต้องมาลอยอยู่เฉียดหน้าแพนะอาจจะจงใจนะครับเมื่อกี้ก็รวบเบ็ดผมไป2รอบแล้วนะครับ เนี่ยรวบเบ็ดเราไป2รอบแล้ว พอรวบไปปุ๊บเราก็ต้องตัดเอ็นเรานะครับเราต้องเสียเอ็นนะก็คือจะเตือนเพื่อนๆที่จะมาตกปลาว่าเนี่ยคืออุปสรรคสำคัญเลยนะ ตัดเอ็นไม่พอนะครับตะกร้อนะครับลูกหนึ่งก็10 บาทอย่างเงี้ยไหนจะมัดตัวเบ็ดนะครับสาย PE ตัวเบ็ดถ้าเป็นกามาแล้วมียี่ห้อดีๆเนี่ย ผมว่าพวงหนึ่งอ่ะที่ผมมัดจะมี30 บาทไม่อยู่นะฮะ เนี่ยครับก็จะลวกก็จะเสียหายไปเลยนะครับ แล้วผมบอกได้เลยนะว่าส่วนใหญ่คุยไม่รู้เรื่องครับ เขาก็จะเอาแต่ของเขาอะครับเขาไม่สนใจพวกเรานะ ก็จะเตือนนักตกปลาไว้หน่อยนะครับ ถ้าหัวร้อนได้มีปัญหาแน่นอนนะครับเนี่ยอุปสรรคใหญ่เลยนะครับ เพราะแม่น้ำ เจ้าพระยาโซนป่าโมกก็ต้องบอกไว้ก่อนว่าแม่น้ำโซนนี้ไม่ได้กว้างมากเนาะ นะครับพอไม่ได้กว้างมากเนี่ยเวลาเขาลอยข่ายนี่ครับ คือหนึ่งก็คือเนี่ยแหละที่ผมบอกอะ คนไหนพูดไม่รู้เรื่องนะครับมาลอยเฉียดแพเฉียดเบ็ดเราอย่างเงี้ย มันก็จะพันให้ติดเบ็ดเราไปด้วยนะครับเห็นไหมเรือขาวๆแล้วนะครับนั่นแหละแล้วดูดิครับแนวทุ่น เต็มไปหมดนะครับ เขาไม่ได้สนใจเรานะครับ ไม่มีความเกรงใจเลยดีกว่าผมพูดอย่างนี้เลยดีกว่า นี่แหละเป็นอุปสรรคสำคัญนะครับแล้วอีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือลอยข่ายเนี่ย การลอยข่ายของเขาเนี่ย ข่ายบางทีนี่ลากไปถึงหน้าดินนะครับ ปลาไปชนอย่างเงี้ยโอกาสปลาที่จะเข้ามาเนี่ย ผมบอกได้เลยนะว่าก็ยากอยู่ แต่ที่ผมมาตกเนี่ย ปลาที่ได้ส่วนใหญ่ผมใช้แมลงสาบขาวตกทั้งนั้นเลยนะครับก็คือตกหย่อนใกล้ๆแพนะครับก็ได้พวกปลาสังกวาดเนาะ พวกปลาตะเพียนทองตะเพียนหางแดงกระแหอะไรพวกนี้ที่กินใกล้ๆนะครับ คือตีไกลไปนี่คือไม่ได้ปลาเลยนะแล้วอีกอย่างหนึ่งเสี่ยงกับการโดนรวบด้วยครับ เพราะปลาก็ค่อนข้างกลัวครับเวลาเจอข่ายอย่างเงี้ย ก็จะฝากเพื่อนๆนะครับนานานักตกปลาเนาะ ให้คอยดูกันด้วยแล้วกันนะครับเข้าใจนะครับว่าชาวบ้านก็ต้องหากินเนาะ แต่บางทีเรามาตกอย่างเงี้ยเราก็เสียเงินมานะครับไม่ได้มาตกบนแพเขาฟรีๆเนาะบางที มนุษย์เหมือนกันนะครับน่าจะมีความเข้าใจกันบ้างนะครับ ความเห็นแก่ตัวนี่บางทีก็ต้อง เพลาๆลงหน่อยนะผมว่านะครับอยู่ร่วมโลกกันเนาะ ใช้ทรัพยากรร่วมกันนะครับ ก็ฝากไว้แล้วกันสำหรับใครที่จะมาตกเนาะถ้าหัวร้อนผมบอกได้เลยมีเรื่องแน่นอนครับ ครับผม นี่ก็เป็นบรรยากาศยามค่ำคืนนะครับ ตอนนี้ก็3 ทุ่มกว่าจะ4 ทุ่มแล้วนะ ก็จะเห็นเรืออยู่นะครับเนี่ยเรือที่เห็นนั่นก็พวกเรือลอยข่ายครับ เยอะมากนะครับลอยกันทั้งวันทั้งคืนครับ ยังไงนะครับ ถ้ามีเพื่อนๆน้าๆนะ ถ้าจะมาแพโซนป่าโมกนะครับ ให้สอบถามกับทางเจ้าของแพให้ดีก่อนนะครับ ว่า เรือลอยข่ายเยอะหรือเปล่า เพราะที่ผมมาลงนี่ เยอะมากครับ เป็นแถวเป็นทิวเลยครับ ก็คือ ปลาตื่นนะครับ ผมบอกได้เลยว่ายังไงก็ตื่นครับ เพราะว่าเขา ลงกันต่อเนื่องเลยครับ ไม่มีจังหวะหยุดพักเลยอะ เรือลงข่ายเยอะจริงๆครับ ลอยข่ายมาตามลำน้ำเนี่ย ปลาที่ไหนจะกินเบ็ดล่ะครับ ก็กลัวแหละ พอปลาจะพอจะเริ่มต่อเริ่มอะไรหน่อย เขาก็ลงกันมาใกล้เราอีก ปลาก็ หนีไปอีกครับ คือหลายจังหวะครับที่มาอยู่หน้าแพเลย ผมก็ไม่ได้ถ่ายให้ชมนะ เพราะว่าถ้าถ่ายติดหน้าติดตาเขาถ้าเกิดเราลงไปใน สื่อในโซเชียลอย่างเงี้ย เดี๋ยวก็จะมีปัญหาได้ภายหลังนะครับ บางทีนี่มาลอยอยู่ข้างหน้าเลยนะ ผมน่าอยากจะถ่ายจังเลย แต่ก็กลัวในเรื่องของนั่นแหละครับ กฎหมายเนาะ อะไรอย่างเงี้ย ก็ได้แต่ เตือนนะครับ เพื่อนๆนักตกปลานะ นาๆนักตกปลาเนาะ ยังไงก็ให้เช็คกับทางเจ้าของแพนิดนึงนะครับ แพที่เราจะมาลงอ่ะ โซนป่าโมกอ่างทองนะครับ ว่า ช่วงไหน ช่วงนี้หรือช่วงไหนที่เขาลงข่ายกันเยอะๆนะครับ ลอยข่ายกันเยอะๆเพราะว่ามีผลมากนะครับ ที่ปลาจะไม่เข้ามากินเบ็ดนะครับ ผมบอกได้เลยนะครับ ปลาแทบไม่เข้าเลยนะครับ บอกได้เลย นี่ก็จะ4 ทุ่มแล้ว เดี๋ยวอีกสักพักก็ต้องนอนเอาแรงกันสักหน่อยละครับ เพราะมันเงียบ เงียบมากเลย เรือนี่ยังไม่หยุดลอยกันเลยครับข่าย ยอมรับจริงๆครับ เยอะจริงๆ เข้าใจครับ ทำมาหากินเหมือนกันครับ แต่ก็ต้องอยู่ในพื้นฐานที่ไม่เอาเปรียบกันละกันนะครับ ผมคิดว่างั้นนะ นี่ก็ จะกลับกันแล้วครับ ตอนนี้ก็เก็บเบ็ดแล้ว ครับผม เริ่มทยอยเก็บเบ็ดแล้วนะครับ เมื่อคืนก็ อย่างกับผู้ประสบภัยอะครับ ทีมงานเรา ไม่ได้ภัยธรรมชาตินะฮะ ภัยมนุษย์เหมือนกันเนี่ยแหละครับ โอ้โห ไม่ไหวเลยครับ เรือลอยข่ายเยอะจริงๆนะครับ แล้วก็ ลอยไม่ลอยธรรมดานะ อย่างที่ผม ได้บอกไปอะ ลอยเบียดลอยแกล้งมาเรื่อยครับ รวบเบ็ดไปหลายรอบเลยครับเมื่อคืน แสบจริงๆครับ ก็เลยคลิปมันก็เลยแบบอาจจะไม่ดีนะครับ คลิปนี้ เพราะว่า ผมคนถ่ายทำก็เซ็งนะครับ เจออะไรแบบเนี้ย คลิปมันก็เลยกระท่อนกระแท่นมัน ไม่รู้จะถ่ายให้ดูอะไรเลยครับ เพราะว่า จะมีปัญหากันเปล่าๆนะครับกับ ชาวบ้านที่เขาลอยข่ายนะครับแต่อย่างที่ผมบอกอะแม่น้ำกว้างใหญ่ครับ ลอยตรงไหนก็ลอยได้ ให้มันลอยอยู่กับเรา หน้าแพเรากวาดเบ็ดเรานะครับ ก็ไม่รู้จะพูดยังไงนะครับ คลิปมันก็เลยเอาเป็นว่าไม่ได้คลิปตกปลาแล้วกันคลิปนี้ผมจะทำเป็นคลิปเตือนภัยแล้วกัน ระวังจะเป็นเหมือนผมนะครับเป็นผู้ประสบภัยนะ ปลาก็ไม่ค่อยได้ครับเดี๋ยวผมจะ ลงรูปให้ดูท้ายคลิปนะครับปลาก็ได้น้อยนะส่วนใหญ่ก็ได้จากแมงสาบขาวผมนั่นแหละ เพราะว่าตีออกหน้าแพไม่ได้เลยเหยื่อลำขนมปังนะครับโดนรวบอย่างเดียวนะครับ เรือเขารวบเราอย่างเดียวเลย ผมก็เข้าใจนะครับผมก็พอจะเดาได้แหละที่ชอบมาลอยตามหน้าแพที่คนตกปลาเนี่ยมาใกล้ๆมาเฉียดๆเนี่ยส่วนหนึ่งผมคิดว่าน่าจะมาจากที่เขาคิดว่า ปลาน่าจะเข้ามากินเหยื่อกินอาหารนะครับที่เราตกกันนะเนาะปลามันน่าจะอยู่ตามหน้าแพเยอะ เขาก็เลยต้องมาให้ชิดที่สุดเท่าที่เขาจะทำได้ครับ แล้วทีนี้เราตีเบ็ดไปใต้น้ำอย่างเงี้ย เขาไม่มีทางรู้หรอกครับว่า ตะกร้อหน้าดินเรานะครับตะโกงตะกั่วเนี่ยอยู่ระดับประมาณตรงไหนเนาะ มันก็ไม่แปลกครับที่จะรวบนะครับถ้า ต่างคนนะครับต่างเห็นอกเห็นใจซึ่งกันและกันนะครับ ผมว่าโลกนี้น่าอยู่กว่านี้เยอะ จริงๆนะครับผมมองอย่างนั้นนะ ในฐานะแบบว่า นักตกปลาคนหนึ่งอะ เดี๋ยวจะกลับแล้วครับ คลิปนี้อาจจะไม่ดีนะครับอย่างที่บอกนะครับความเป็นคลิปเตือนภัยไปแล้วกัน ยังไงนะครับก็ฝากนะครับ คนที่เข้ามาดูนะครับ น้าๆนะครับ พี่ๆน้องๆเนาะยังไงก็ฝากกดไลค์นะครับกดแชร์กด Subscribe กดติดตาม ช่องให้ผมด้วยนะครับพ่อเนื้อหอมฟิชชิ่งนะเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราในการทำคลิป ออกมาอีกนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ทีมงานเราก็สวัสดีนะครับ